โลกที่วุ่นวายใต้เท้าของเรา ไส้เดือนกับเพื่อนๆของเขา น้องๆรู้ไหมครับ ว่าใต้ดินเนี่ย มันเป็นโลกที่ลี้ลับ เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เราไปสำรวจชีวิตอันน่าทึ่งใต้ดินกัน ไส้เดือนเนี่ยเขาเป็นเหมือนคนทำความสะอาดอยู่ใต้ดินเลยนะครับ เขาจะกินใบไม้เก่าๆ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนดินไปเป็นปุ๋ย และปุ๋ยเนี่ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงด้วย ในดินน่ะยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมายเลย อย่างเช่น แมลงปีกแข็งเลดี้บักมดและก็อื่นๆ พวกนี้นะ เขาช่วยรักษาดินให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุข แล้วก็รากของต้นไม้ต่างๆ มันก็อยู่ใต้ดินด้วยนะ มันจะดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารจากดินเพื่อให้ต้นไม้โตสูงแล้วก็มีผลไม้มีผักอร่อยๆให้เราทาน แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เล็กมากๆเลย เรียกว่าไมโครออร์แกนิซึม มันอยู่ใต้ดิน มันจะเป็นตัวช่วยย่อยสลายสิ่งเก่าๆที่เป็นอาหารสำหรับต้นไม้ มันเหมือนกับเป็นทีมรีไซเคิลเลย ไส้เดือนแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเขาจะทำอุโมงค์ทำให้มีอากาศมีน้ำมีอาหารเคลื่อนที่อยู่ใต้ดินได้ ทำให้ต้นไม้อะเติบโตแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดี เพราะว่ามีอากาศน้ำและอาหารผ่านไปตามอุโมงค์ต่างๆ สิ่งมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย มันทำให้ดินมีสุขภาพดี หมายถึงทำให้ต้นไม้มีความสุข ถ้าไม่มีพวกมันนะ สวนแล้วก็ฟาร์มของเราก็จะไม่เขียวขจี แล้วก็ไม่มีอาหารอร่อยๆให้เรา คราวหน้าเราเดินอยู่บนดินนะ อย่าลืมนะครับ ว่ามันเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่ยุ่งเหยิงจำนวนมากเต็มไปหมดที่ช่วยให้โลกของเราเติบโต และอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ